ใส่ยากใส่ซ่าอีหลีใส่ผัวนี่จักเป็นจังใดดอกซุมผู้เจ้าเอ้ยหลอดไฟข่อยมันดับเบิ่งแหน่เปลี่ยนให้แหน่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอยู่นี่โอ๊ยข่อยนี่มาสั่งแห้งแต่คำว่าเดี๋ยวก่อนนี่ข่อยก็เฮ็ดเองเด้อบัดนี้ซุมผู้เจ้าเอ้ยข่อยก็ย้านความสูงในแกๆๆๆๆมันข่อยขาสั่นหมดเอ้ยเฮ็ดให้มันได้เด้วัลภาเอ้ยเก่งกว่าผัวมึงดูนี่เอออย่าสะจมเป็นอย่างเดียวบัดนี้เฮ็ดได้เด้ข่อยเออข่อยใจหายข่อยท่าเล่าบ่ได้ดอกเออข่อยคันแขวเล่ากับเบิ่งตั้งแต่บอนอยู่นั่นแหละ ติดบอนอีหลีผู้ชายเออโอ้กูตกตกซะเนอกกู <laughs> หงายหลังพักกะว่าลงนี่โอ้ยมีซื่อบ่นอวัลภาเอ้ยกู <laughs> ขาสั่นแล้วซุมผู้เจ้าเฮ็ดได้เบิ่งดูมันสิมันสิติดบ่เจ้าว่า ระดับเมียสร้างเสียซื่อบ่ได้เด้ <laughs> เปลี่ยนหลอดไฟ <laughs> ได้อีหลีเอ้ยเก่งอีหลีวัลภาเอ้ยย่องแมงผู้เดียวนี่พูน่ะนั่งเฮ็ดอามตามอยู่เป็นตะคันแขวอีหลีใส่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มันใจหายอีหลีเด้คนเป็นจังข่อยนี่เฮ้อพูน่ะเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาใส่ข่อยอีกอืมเป็นตะคันแขวอีหลีเด้มื้อนี้ข่อยนั่งข่อยคันแขวแล้วเหียแตกเหียแตนข่อยเอ้ยเบิ่งตะบอนอยู่พูน่ะเออเบิ่งแน่พูน่ะเอาอีหยังดอกมักแฝนไว้อยู่นี่หน้าทีวีนี่เจ้านี่โอ้หกอือคือมันวะ <laughs> ข่อยสิเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวเฮียนข่อยคันเขียวแล้ว